โอเควันนี้ทุกคนครับวันนี้ที่เซิร์ฟ test beta เกม Identity V มีการปรับความสามารถตัวละครหลายตัวมากๆเลยนะรวมถึงมีการเพิ่มสกิลพิเศษของผู้ล่ามาด้วยในวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างและตัวที่ได้รับ buff กับ nerf เนี่ยจะมีตัวไหนที่เป็น main ของเพื่อนๆบ้างหรือเปล่าแต่ก่อนที่เราจะไปดูกันฝากทุกคนกดไลค์ฝากทุกคนกดแชร์ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ mobydick Channel ไว้ด้วยและถ้าเกิดทุกคนกดเรียบร้อยแล้วเราก็ไปดูพร้อมๆกันเลยฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่สกิลพิเศษอันใหม่ที่จะเพิ่มให้กับผู้ล่าหรือว่า Hunter กันก่อนครับสกิลนี้มีชื่อว่าย้ายร่างครับความสามารถหลักๆก็จะประมาณว่า Hunter สามารถวางประตูวาร์ปได้เมื่อวางประตูวาร์ปเสร็จเข้าประตูวาร์ปจากต้นทางก็จะไปโผล่ที่ปลายทางหรือจะเข้าจากปลายทางก็จะมาโผล่ที่ต้นทางได้เช่นเดียวกันครับเมื่อใช้งานแล้วจะติด cooldown อยู่ที่100วินาทีพูดอย่างนี้หลายๆคนอาจจะเริ่มงงฮะเดี๋ยวผมพาไปดูกันในเกมดีกว่าเมื่อเริ่มเกมมาฮะจะติด cooldown ก่อนเลยนะ30วินาทีไม่สามารถเข้าเกมมาและใช้งานได้เลยเพื่อนๆสังเกตตรงมุมขวาล่างดูดีๆเมื่อ cooldown หมดแล้วฮะทางด้านของสกิลย้ายร่างของเราก็จะสามารถใช้งานได้เมื่อกดใช้งานทางด้านของสกิลย้ายร่างครับมันจะเป็นการกำหนดจุดที่จะเปิดประตูวาร์ปครับซึ่งจะมีระยะไกลได้สูงสุดก็คือ60 เมตรล้อมรอบตัวของเรานั่นเองจะเป็นการวางประตูวาร์ปตรงปลายทางและตรงต้นทางจะสร้างอัตโนมัติแบบนี้เลยนั่นเองโดยทางด้านของตัว Hunter เนี่ยสามารถเข้าประตูวาร์ปได้เมื่อเข้าจากต้นทางก็จะไปโผล่ปลายทางจากนั้นจะต้องรอระยะเวลา3วินาทีถึงจะสามารถเข้าวาร์ปได้อีกหนึ่งครั้งเมื่อเข้าวาร์ปครั้งที่2ไปแล้วฮะทางด้านของประตูวาร์ปจะพังโดยทันทีเท่ากับว่าจะใช้งานได้2ครั้งแล้วต้องรอ cooldown 100 วินาทีเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเปิดประตูวาร์ปไว้แล้วเราไม่เข้าล่ะประตูวาร์ปก็จะไม่พังหรือเปล่าต้องบอกเลยว่าประตูวาร์ปหรือว่าทางด้านของสกิลย้ายร่างนี้จะมีระยะการปรากฏประตูวาร์ปอยู่ที่30 วินาทีหรือสังเกตตรงชาร์จมุมขวาล่างได้เลยถ้าเกิดชาร์จหมดทางด้านของประตูวาร์ปหรือว่าสกิลย้ายร่างก็จะหายไปโดยอัตโนมัติแล้วก็จะติด cooldown 100 วินาทีถึงจะสามารถใช้งานครั้งต่อไปได้ครับผมคิดว่าคำถามนี้น่าจะผุดในหัวของเพื่อนๆหลายๆคนอยู่เหมือนกันเกี่ยวกับว่าถ้าเกิดเราเปิดทางด้านของประตูวาร์ปหรือสกิลย้ายร่างแล้ว Survivor สามารถเข้าวาร์ปเหมือนพิเทศหรือนักบวชหญิงได้หรือเปล่าบอกเลยว่าทางด้านของผู้รอดชีวิตไม่สามารถเข้าประตูวาร์ปหรือว่าสกิลย้ายร่างของ Hunter ได้ครับอีกหนึ่งคำถามที่น่าจะผุดในหัวใครหลายๆคนก็คือเมื่อเปิดประตูวาร์ปหรือว่าย้ายร่างแล้วเวลาอยู่ในช่วงของการย้ายร่างเนี่ยทางด้านของ Survivor สามารถขัดจังหวะได้ไหมไม่ว่าจะเป็นปืนของลัคกี้กายหรือว่าทางด้านของการสาบของแพทริเซียต้องบอกเลยว่าทางด้านของ Survivor ไม่สามารถขัดจังหวะได้นะครับทางด้านของตัว Hunter จะไปจากต้นทางจนถึงปลายทางได้แน่นอนแบบ 100% ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อกับการปรับความสามารถ perk ของผู้ล่าหรือว่า Hunter ครับและ perk นั้นมีชื่อว่าท้าทายนั่นเองซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาจะเป็นการเพิ่มชาร์จให้ทางด้านของตัว Hunter 1ชาร์จหรือว่าเพิ่มคะแนนให้ 1,000 คะแนนและเมื่อใดก็ตามที่ทางด้านของสกิลแรกมีการปลดล็อกเรียบร้อยแล้วทางด้านของชาร์จนี้ก็จะไม่มีการเพิ่มต่อแต่เมื่อ patch ใหม่เข้ามาครับหากทางด้านของผู้ล่าหรือว่า Hunter ทำการปลดล็อกสกิลด้วยวิธีการอื่นอย่างเช่นการโจมตีไม่ว่าจะโจมตีมือหรือใช้สกิลในการโจมตี เพื่อปลดล็อก skill ขั้นแรกทางด้านของชาร์จหรือคะแนน 1,000 คะแนนเนี่ยมันยังมีการเก็บอย่างต่อเนื่องเพิ่มขึ้นฮะจนกว่าจะครบ 1,000 คะแนน แต่ว่าหลอดในการเก็บชาร์จเมื่อปลดล็อก skill ขั้นหนึ่งแล้ว มันจะสะสมชาร์จหรือว่าคะแนนเนี่ยช้ากว่าปกตินั่นเองฮะส่วนตัวผมว่า perk นี้ค่อนข้างน่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิมนะเพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราปลดล็อก skill เร็ว perk ท้าทายก็แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนั่นเองฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู buff nerf ตัวละคร Hunter แล้วก็ Survivor กันบ้างครับ โดยเราจะเริ่มที่อูฉางหรือว่า Black and White ก่อนเลยนั่นเองครับ โดยสิ่งแรกที่มีการปรับนั่นก็คือแอนิเมชันในการตีของร่างขาวจะไวขึ้นครับ จากเดิมเนี่ยอยู่ที่ 0.82 วินาที จะเปลี่ยนเป็น 0.7 วินาทีทำให้การโจมตีเนี่ยมันโจมตีได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไล่ล่าผู้รอดชีวิตได้ง่ายขึ้นนั่นเองฮะ เมื่อมีการ buff ทางด้านของตัวร่างขาวแล้วร่างดำก็ต้องมีการ buff เหมือนกันครับ ทางด้านของร่างดำฮะจะสามารถข้ามหน้าต่างได้เร็วขึ้น 0.2 วินาที จากเดิมจะใช้เวลาในการข้ามหน้าต่างอยู่ที่ 2 วินาที ตอนนี้จะเหลือเพียงแค่ 1.8 วินาทีเท่านั้นเองฮะ มาดูกันที่ buff สุดท้ายของ Black and White ครับ นั่นก็คือเมื่อมีการเปลี่ยนร่างจากร่างดำเป็นร่างขาว จะลดระยะเวลาแอนิเมชันดูดวิญญาณลง 1 วินาทีครับทำให้ผู้รอดชีวิตหรือว่า Survivor เนี่ยติดหลอนไวขึ้นกว่าเดิมนั่นเองฮะ เราไปดูตัวละครที่ 2 ครับที่ได้รับ buff ความสามารถที่น่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิมนั่นก็คือไนแอดหรือว่าพายน้ำนั่นเองทางด้านของไนแอดเนี่ยเมื่อเขาปาทางด้านของ spear หรือว่าหอกออกไปแล้ว เขาจะมี skill ที่ชื่อว่าสกิทไทหรือว่าการพุ่งไปด้านหน้าได้ หลังจากที่เกตพุ่งไปแล้วครับจะต้องมีการเก็บชาร์จเพิ่มเติมนะจากเดิมจะต้องใช้ระยะเวลาอยู่ที่ 18 วินาทีในการเก็บ 1 ชาร์จ แต่เมื่อ patch ใหม่เข้ามาครับจะใช้เวลาน้อยลงครับเหลือเพียงแค่ 15 วินาทีทำให้ทางด้านของเกรซหรือว่าพายน้ำใช้ทางด้านของ skill สกิทไทหรือว่าการพุ่งไปด้านหน้าได้บ่อยมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับเราไปดูกันต่อกับตัวละครที่ 3 อย่างแซงเกรียหรือว่านักร้องโอเปร่ากันบ้างครับ ซึ่งจะเป็นการ nerf ความสามารถนะ โดยความสามารถแรกที่ถูก nerf ไปนั่นก็คือเมื่อทางด้านของแซงเกรียหรือนักร้องโอเปร่าอยู่ในพื้นที่เงาครับ จากเดิมความเร็วในการเคลื่อนที่ของเขาอยู่ที่ 50%ตอนนี้จะถูกลดลงมาเหลือเพียงแค่ 45%พูดง่ายๆก็คือเมื่อเปลี่ยนพื้นที่เงาแล้วการเคลื่อนที่ของเขาจะช้าลงนิดหนึ่งนั่นเอง อย่างที่ 2 นั่นก็คือเมื่อมีการย้อนเงาของโอเปร่าจากเดิมจะต้องรอ cooldown อยู่ที่ 17 วินาที แต่เมื่อ patch ใหม่เข้ามาฮะ cooldown จะนานขึ้นเป็น 20 วินาทีนั่นเองครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูฟากฝั่งของผู้รอดชีวิตหรือว่าทางด้านของ survivor กันบ้างครับ โดยทางด้านของคนแรกนั่นคือ Painter หรือว่าจิตรกร มันจะมีอยู่ 2 อย่างนะที่มีการ buff ความสามารถให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมครับ โดยอย่างแรกก็คือจิตรกรหรือว่า Painter สามารถจดจำใบหน้าของ Hunter หรือผู้ไล่ล่าเพียงแค่ 67%แล้วก็จะสามารถวาดรูปได้เลยนั่นเอง แต่การวาดรูปนั้นจะช้ากว่าความเร็วปกติช้ากว่าการจดจำใบหน้าแบบ 100%ครับ เพื่อนๆจะจดจำใบหน้า 67%แล้ววาดรูปจากนั้นก็ส่องหน้าต่อจดจำใบหน้าต่อก็ได้เช่นเดียวกันนะ อย่างที่ 2 ก็คือเมื่อเราทำการวาดรูปเนี่ยเราจะวาดแค่ 67%แล้ววางเลยก็ได้ แต่ระยะเวลาในการดึงดูด hunter ให้อยู่กับรูปภาพของเราก็จะน้อยลงไปนั่นเอง อันนี้ผมวาดแบบ 100%นะจะได้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ 4 วินาที แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราวาดรูปเพียงแค่ 67%ไม่ถึง 100%การที่จะดึงดูดทางด้านของ hunter อยู่ที่รูปภาพของเราก็จะน้อยลงแบบนี้นั่นเองครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อกับตัวละครนักข่าวฮะหรือว่า journalist นั่นเองครับตัวละครนักข่าวเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการถ่ายรูป แล้วก็สั่งให้ทางด้านของออเฟียสเนี่ยไปพับไม้ได้ 3 ครั้ง แล้วก็สั่งให้ออเฟียสไปช่วยจากเก้าอี้ได้ 1 ครั้ง แต่มันจะมีปัญหาในกรณีที่ว่าใช้พับไม้ไปแล้วทั้งหมด 3 ครั้ง เหลือการช่วยเก้าอี้ 1 ครั้ง ทางด้านของตัวนักข่าวเนี่ยไม่สามารถที่จะไปเปิดกล่องได้ แถมไม่มีเพื่อนร่วมทีมคนไหนนั่งเก้าอี้จรวดด้วยทำให้ภาพถ่ายในการช่วยเหลือเพื่อนจากเก้าอี้จรวดเนี่ยไม่ได้ใช้งานแล้วก็ไร้ประโยชน์นั่นเองฮะตอนนี้ทีมงานได้มีการปรับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากเหลือภาพถ่ายในการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมจากเก้าอี้จรวดเราสามารถเปลี่ยนเป็นการพับไม้ได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้จะเปลี่ยนเป็นการช่วยเหลือเก้าอี้จรวดก็ได้จะเปลี่ยนมาเป็นการพับไม้ก็ได้เช่นเดียวกันครับซึ่งถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยนั่นเองตัวละครต่อไปที่มีการ buff ความสามารถให้ดูดีมากขึ้นนั่นก็คือ Perfumer หรือว่านักปรุงน้ำหอมนั่นเองครับ โดยมีการปรับลดระยะเวลาในการฉีดน้ำหอมหรือว่าแอนิเมชันจาก 0.83 วินาที ลดลงมาเหลือเพียงแค่ 0.49 วินาทีทำให้ทางด้านของตัว Perfumer หรือนักปรุงน้ำหอม สามารถใช้น้ำหอมเสี้ยววิได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับเอาละฮะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อกับตัวละครต่อไปนั่นคือ Viking หรือว่าคนป่านั่นเองครับจะมีการปรับอยู่ 2-3 อย่างนะอย่างแรกก็คือจะลดแอนิเมชันในการขึ้นขี่หมูครับก็จะขึ้นขี่หมูได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิมนอกจากนั้นแอนิเมชันในการพุ่งไปด้านหน้าของทางด้านของ Viking ก็จะทำได้รวดเร็วมากขึ้นกว่าเดิมเช่นเดียวกันยังไม่หมดฮะทางด้านของคนป่ายังมี buff อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือเมื่อคนป่าขี่เจ้าหมูป่าจนหมดพลังหรือว่าชาร์จของเขาหมดเนี่ยบอกเลยว่าระยะเวลาในการ cooldown จะน้อยลงนะจากปกติอยู่ที่ 60 วิแต่ว่าเมื่อ patch ใหม่เข้ามาระยะเวลาในการ cooldown จะเหลือเพียงแค่ 30 วินาทีเท่านั้นเท่ากับว่าถ้าเกิดเราขี่หมูป่าจนมันหมดแรงหรือว่าเราตกจากหมูเนี่ยเราก็รอเวลา cooldown เพียงแค่ 30 วินาทีก็จะขี่หมูครั้งต่อไปได้นั่นเองครับ buff มาหลายอย่างเหลือเกินครับขอ nerf ซะหน่อยละกัน dev บอกเอาไว้นะฮะนั่นก็คือในกรณีที่คนป่าขี่หมูอยู่แล้วก็มีการพุ่งชนทางด้านของผู้ล่าหรือว่า hunter ให้กระเด็นออกไปเนี่ยหากมีการขัดแอนิเมชันครับไม่ว่าจะเป็นปืนของลัคกี้กายทางด้านของคำสั่งของแพทริเซียการกระทำเหล่านั้นจะเป็นการขัดจังหวะการพุ่งของคนป่าโดยทันทีเลยนั่นเองฮะดังนั้นถ้าเกิดเห็นเพื่อนใช้หมูพุ่งชน hunter ก็อย่าไปขัดแอนิเมชันนั่นเองครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อกับตัวละครนักบินครับมีทั้ง buff แล้วก็ nerf ฮะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาไปดูในเรื่องของการ nerf กันก่อนเลยแล้วกันครับโดยไอเทมของตัวนักบินเนี่ยเมื่อกดใช้งานก็จะมีการพุ่งตามลูกศรที่อยู่ด้านล่างกลางครับผมซึ่งมันจะมีระยะค่อนข้างไกลมากๆแต่เมื่อ patch ใหม่เข้ามาครับระยะการพุ่งเนี่ยจะถูกลดระยะให้มันแคบและก็สั้นลงกว่าเดิมนั่นเองครับจากเดิมเนี่ยบอกเลยว่า hunter ตามแทบไม่ทันแต่เมื่อ patch ใหม่เข้ามาระยะมันจะสั้นลงเพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆฮะการพุ่งของตัวนักบินจะสั้นกว่า patch ปัจจุบันค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนั่นเองคราวนี้เราไปดูการ buff ความสามารถให้ดูน่าสนใจมากขึ้นครับทางด้านของตัวนักบินเนี่ยสามารถบินขึ้นสู่น่านฟ้าได้ 1 ครั้งต่อ1เกมใน patch ปัจจุบันแต่เมื่อ patch ใหม่เข้ามาฮะหากเรายังมีทางด้านของ skill หรือว่า jetpack ในการพุ่งอยู่เราสามารถใช้การบินขึ้นสู่น่านฟ้าได้อีกนั่นเองครับแต่ว่ามันจะติด cooldown 150 วินาทีเท่ากับว่าทางด้านของตัวนักบินเนี่ยสามารถพุ่งขึ้นสู่น่านฟ้าได้ตลอดเวลาตราบใดที่เขายังมี skill ในการพุ่งไปด้านซ้ายพุ่งไปด้านขวาหรือว่าพุ่งไปด้านหน้าเพียงแค่ต้องรอระยะเวลา cooldown 150 วินาทีก็เท่านั้นเองฮะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวละครสุดท้ายที่มีการ buff ความสามารถนั่นก็คือ Novelist หรือว่านักเขียนนิยายนั่นเองครับ ซึ่งความสามารถของเขาจะมีการผูกขาดกับทางด้านของตัวดีวิทหรือว่าแม่งูแค่ตัวเดียวเท่านั้น จากเดิมทางด้านของนักเขียนนิยายเนี่ยจะสามารถสลับร่างกับทางด้านของลูกงูที่มีการควบคุมได้อย่างเดียวเท่านั้น แต่เมื่อ patch ใหม่ถูกเพิ่มเข้ามาครับทางด้านของนักเขียนนิยายสามารถสลับร่างกับทางด้านของลูกงูที่ไม่มีการควบคุม หรือว่าไม่มีการ control ได้เช่นเดียวกันครับทำให้ทางด้านของตัวนักเขียนนิยายเนี่ยมีระยะมี space ในการฉีกหนีได้ค่อนข้างจะดีมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดครับเกี่ยวกับการ buff และ nerf ตัวละครทั้ง Hunter และก็ Survivor รวมถึงมีการปรับเปลี่ยน perk ของตัวผู้ล่าด้วยนั่นเองฮะเพื่อนๆดูแล้วรู้สึกยังไงสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลยนะชอบไม่ชอบอะไรก็บอกกันได้นั่นเองนะครับผมวันนี้น่าจะจากลาทุกคนไปก่อนก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel วันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ